สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับ วันนี้ทางสวนอิศราของเราจะพามาทำ อาหารปลาแบบลดต้นทุนนะครับซึ่งสามารถ เลี้ยงปลาได้ทุกชนิดนะไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาตะเพียน ปลากินพืชหรือว่าปลากินเนื้อนะครับ จบอยู่ในสูตรเดียว นะฮะก่อนอื่นจะพามาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะครับมีอะไรบ้าง นี่ฮะ ผักตบชวา ของหาง่ายๆมากนะจะใช้ผักบุ้งก็ได้ผักขมก็ได้นะฮะ คือวัสดุเราใช้นะฮะ นึกถึงว่าหมูสมัยก่อนเขาเลี้ยงด้วยอะไรอย่างนั้นนะครับอะไรได้หมดเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเป็นอันนี้จะเป็น กล้วย ต้นกล้วยที่เราตัดทิ้งแล้วก็เอามาสับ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 นะฮะเดี๋ยวจะ ขั้นตอนจะพาจะพาพาตามพาทำไปทีละอย่างนะครับ แล้วก็ ใครมีข้าวแห้ง ข้าวที่เหลือเศษจากเรากินเราเนี่ยที่ตากแห้งไว้นะครับอย่าทิ้งนะครับมีประโยชน์ใช้ได้นะฮะ สำหรับต่อไปพระเอกของเราก็คือ จุลินทรีย์นะครับซึ่งผมจะเน้นมากเลยจุลินทรีย์นะครับ เพื่อนๆจะมีตัวไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสง หรือว่าเจ้าปลวก หรือว่าจาก จุลินทรีย์หน่อกล้วยหรือว่าจุลินทรีย์จากพวกของเสียจากที่เราใช้ในครัวเรือนเศษผักเศษหญ้าหมักเนี่ยใช้ได้หมดนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะใช้จุลินทรีย์ จาก น้ำหมักปลา นะครับ ส่วนวัตถุดิบต่อไปก็คือตรงนี้จะเป็นรำ นะฮะ เป็นรำละเอียด นี่ผมซื้อมากระสอบหนึ่งร้อยหนึ่งซื้อจากโรงสีนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น หัวอาหารปลา หัวอาหารปลานี่ทำทำไมต้องใช้หัวอาหารปลานะครับเพราะว่า เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญเนี่ยจริงๆแล้วเราต้องมีต้องมีตัวเนี้ยฮะเราต้องมีอ่า เดี๋ยวนะครับมีปลาป่นมีกากถั่วเหลือง อ่า แล้วก็มีอะไรเนี่ย ถั่วเหลืองอบแห้ง มียีสต์ ยีสต์ก็คล้ายๆกันครับกับตัวนี้นะครับยีสต์ มีข้าวโพดป่นอ่า มีปลายข้าวนะฮะพวกเนี้ยที่เขาเอามาผสมกันเป็นหัวอาหารเนี่ยครับแล้วก็จะมีพวกน้ำมันพืชแต่ตรงนี้เราไม่ต้องใช้ตรงนั้นไม่ต้องไปหาส่วนผสมยากเราเอาตรงนี้เลย เอาหัวอาหารมาใช้เลยจะเป็นหัวอาหารไก่ก็ได้หัวอาหาร ปลาก็ได้ นะครับ มาใช้เสร็จแล้วก็ ทีนี้การเตรียมวัสดุเนี่ยคือเราเอามาแล้วเราก็ล้างนะครับล้างให้สะอาดซะก่อน แล้วก็เอามาสับสับ เป็นผักบุ้งก็ได้เป็นกล้วยก็ได้นะครับไม่ไม่ คือไม่ตรงนี้ไม่ไม่จำกัด อันไหนก็ได้ อันนี้เลี้ยงได้ทั้งปลากินพืชแล้วก็ปลากินเนื้อเลยนะครับ เพื่อนๆครับ วิธีขั้นตอนการต้มเนี่ยถ้าใคร ถ้าไม่จำเป็นจะทำแบบนี้นะครับนี่คือตัวอย่างผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆแต่จริงๆแล้วให้ใช้ฟืนก็ได้หรือว่าถ่านก็ได้ให้ประหยัด วิธีประหยัดนะครับแต่ตรงนี้มันรีบผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆก็เลยใช้แก๊สเพราะว่าเราเตรียมอุปกรณ์ไม่ทันนะครับ ส่วนเนี้ย เป็นข้าวที่มันเหลือติดหม้อนะครับที่เราไม่ได้เราเรา เราไม่ได้ใช้แล้วอย่าทิ้งนะครับ ใครมีข้าวแห้งอ่าก็ ตากแห้งไว้ถ้าเราไม่ใช้ตากแห้งไว้แล้วก็เอามาทำตรงนี้นะครับ เทลงไปเลยต้มไปด้วยกัน จริงๆแล้วถ้ามีหม้อใบใหญ่ๆเนี่ยเราใช้หม้อใบเดียวเลยต้มครั้งเดียวก็คุ้มนะครับ ทีนี้ผมไม่มีหม้อใหญ่ผมก็เลยใช้ตรงนี้ มาทำนะครับ ครับเมื่อตักเมื่อต้มเสร็จแล้วเราก็ ตักเอาแต่เนื้อออกไปนะครับ อันนี้เนื่องจากเรา ทำการสาธิตให้ดูเราก็เลยต้ม ให้เปื่อยมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเปลืองแก๊ส ถ้าสมาชิกคนไหนทำก็ ถ้าใช้ฟืนหรือว่าใช้ เตาถ่านเนี่ยก็ควรจะต้มให้มันเปื่อยกว่านี้นะครับเมื่อเราได้วัตถุดิบมาแล้วหลังจากผ่านกระบวนการต้มมาแล้วนี่ยังร้อนๆอยู่นะครับไอขโมงโฉงเฉงเลย แล้วก็เทลงใส่กระมัง นะฮะในภาชนะที่เราจะใช้ผสม ส่วนอัตราส่วนเนี่ย ไม่มีอัตราส่วนที่แน่นอนนะครับแล้วก็กะเอาใช้แค่ไหนก็ได้นะครับ ไม่มีปริมาณที่แน่นอน อ่าโอ้ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ร้อนนี่แต่ดี ทีนี้หัวอาหารเนี่ยตรงเนี้ย ผมชั่ง ผมชั่งเมื่อเช้ามันได้ประมาณสองกิโลกว่านะครับที่เหลืออยู่ ผมจะใช้ประมาณสักครึ่งหนึ่ง ให้สักครึ่งหนึ่งเอากิโลกิโลกว่าๆก็พอ นะ หัวอาหารใส่ลงไปเลยร้อนๆอยู่นี่แหละครับใส่ลงไปเลย ครับ ครับใส่หัวอาหารลงไปเลยนะครับ นี่ฮะ ครับ เสร็จแล้วก็ คลุกเคล้า คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าหัวอาหารนี้จะเปื่อย เดี๋ยว เอาเป็นว่าจะใส่อีกสักหน่อยนะครับ ให้หอมๆหน่อยเพราะว่า ปลาจะได้กินง่ายๆ อ่าหอมๆหน่อย เพราะว่าถึงยังไงมันก็ลดต้นทุนเยอะอยู่แล้ว พอหัวอาหารโดนน้ำโดนความร้อนก็จะเริ่มเปื่อยละเริ่มยุ่ยละ หอมแล้วครับ หอมกลิ่นหัวอาหารแล้ว <laughs> ยิ่งถ้าถ้าเกิดเราเลี้ยงให้เป็นแบบเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ย ก็ลงทุนซื้อเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องอัดเม็ดนะครับ เครื่องอัดเม็ดแล้วก็ทำทีละเยอะๆแล้วก็อัดเป็นเม็ดเป็นเม็ดออกมาเหมือนกับที่เขาทำขายอ่ะ อย่างนั้นก็จะดีครับ ถ้าทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับหมายถึงแต่ว่าถ้าเราทำเลี้ยงน้อยๆไม่กินในครอบครัวเนี่ยทำแบบนี้ก็พอแล้ว ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย นี่ก็ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะ ครับ อ่าส่วนใคร วัตถุดิบเนี่ย วัตถุดิบเนี่ยนะฮะหาง่ายๆนะครับ ยิ่งถ้าเราใช้ผักบุ้งเนี่ยฮะผักบุ้งเนี่ยมันจะต้มจะเปื่อยเร็ว ผักบุ้งหยวก ต้นกล้วยเนี่ยต้นกล้วยอ่อนๆนะฮะ ต้นกล้วยที่เราทำการตัดแต่งแล้วเนี่ยก็เราก็จะทิ้งนะฮะ เอามาทำแบบนี้นะฮะ จะเอาไปเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดได้หมดครับ นี่ถ้ามีส่วนผสมถ้ามีแหนแดงก็มาผสมเอ ถ้ามีแหนแดงก็มาผสมได้นะครับนี่ในระหว่างที่ร้อนเนี่ยเทแหนแดงลงไปด้วยเลย คือใช้ได้หมดครับมันประยุกต์ใช้เอานะฮะ คือวัตถุดิบเนี่ย ไม่จำกัดนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็น หญ้าหวานอิสราเอลหรือไม่จำเป็นต้องเป็นผักตบชวาไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งคือใช้ได้หมดอะไรครับ ใช้ได้หมดเลย มีอะไรในพื้นที่ของเราก็ใช้ตัวนั้นนะครับ ผักขมก็ได้ หญ้าเนเปียก็ได้ เริ่ม ความร้อนเริ่มจางเริ่มเอามือจับได้แล้ว สังเกตดูมันจะเหนียวนะครับเนี่ยมันจะเริ่มเหนียวแล้วครับ อ่าฮะขยำไปครับ ใครอยากมือนิ่มนะครับใครอยากมือนิ่มก็ทำงี้บ่อยๆนะครับความร้อนมันจะทำให้เราเนี่ยมือเรานิ่มนะครับ แต่ของเราเนี่ยเป็น ชาวสวนมันคงไม่นิ่มแล้วล่ะเพราะมันด้านหมดแล้ว จับจอบเยอะ อ่าเราก็คั้นไปอย่างเงี้ยนะครับ ครับ เกษตรกรอย่าขี้เกียจนะครับ อ่า ต้องต้องหาวิธีพึ่งพาตัวเองให้ได้ อ่าต้องลดต้นทุนให้ได้นะครับ อย่างนี้เราเลี้ยงเนี่ยเราเลี้ยงเราไม่ได้เลี้ยงเพื่อการค้าเราเลี้ยงเพื่อ อ่าเป็นแหล่งโปรตีนไว้กินเองในครอบครัวของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง ให้เขาโตไวตามกำหนดหรอกครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆหัวอาหารก็ให้ไปเรื่อยๆอ่า เนี่ยซื้อหัวอาหารมาแค่กิโลเดียวก็ทำได้เยอะ คั้นไปให้ให้หัวอาหารนี่มันละลายไปหมดเลยนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อย่าให้เหลือเป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ เอาให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย แล้วก็ตาง ตางเรารอให้มันเย็นด้วยเพื่อเราที่เราจะเติมลำทีหลัง เติมลำเติมจุลินทรีย์ทีหลัง เป็นการระบายความร้อนด้วยแล้วก็ คั้นไป นี่ครับปกติถ้าไม่ทำอะไรก็นอนวันนอนกลางวันแล้วเนี่ย สบายแล้วเกษตรกร ไม่ต้องไปทำงานเป็นลูกน้องใครวันละเจ็ดแปดชั่วโมงได้วันละสามร้อยเนี่ย ไม่เอาครับ ได้วันละสามร้อยมาแล้วก็ต้องมาซื้ออาหารที่มีแต่สารพิษสารเคมี เหมือนเดิม สุดท้ายก็ลงอีหลอบเดิม สู้แล้วมาทำกินเองอย่างนี้ดีกว่าเรารู้ว่าเราเราเราทำมายังไงแล้วก็รู้ของเรา ปลอดภัยดีด้วย ตอนนี้เริ่มเหนียวแล้วครับเห็นไหมครับเนี่ยถ้าปั้นเป็นก้อนก็เริ่มเป็นก้อนแล้ว เดี๋ยวถ้ามีลำเข้ามาผสมจะปั้นง่ายกว่านี้อีกเยอะ นะครับในเมื่อได้ที่แล้วทีนี้ก็ ต่อไปก็เราก็จะเติมลำ ลำอ่อนนะครับ ถ้วยมา ไม่มีมาตราส่วนที่แน่นอนนะครับเราก็ตามมาเลยเติมเลยตามแต่ชอบตามถนัด ขอให้ปลากินได้ก็พอ เพราะว่าในลำอ่อนเนี่ยก็โปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับเนี่ยโปรตีนสูงอยู่แล้วในลำอ่อนเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารเลยไหมนะว่า ปลาเราจะโตไหมไม่ต้องกลัวครับ ของผมจะเอาปริมาณ เกือบเกือบเท่าเท่าๆกันนะครับประมาณลำกับ วัตถุดิบที่เราใช้นะครับ เท่าเท่าตัวเลยเท่ากันเลยหนึ่งต่อหนึ่งเลยพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ เติมน้ำหมัก น้ำหมักปลาลงไปจุลินทรีย์นะครับ นี่ขวดก็ เจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็ ใส่ลงไป เพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ย ไป เขาเรียกว่าไปยับยั้งเพราะว่าในอาหารของเราเนี่ย มันอาจจะมีจุลินทรีย์ตัวที่ยังเป็นอันตรายกับ กับ ปลาของเรานะฮะอาจจะยังหลงเหลืออยู่ เราก็ใช้จุลินทรีย์ตัวนี้เข้าไปกำจัดนะครับ เพราะว่าในระหว่างที่เราจะหมักเนี่ยสามสี่วันนี้เราเราก่อนที่เรา เราจะในกระบวนการการหมักก่อนที่เราจะไปให้ปลาเนี่ย จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เนี่ยเขาจะ แตกเซลล์ขยายเซลล์แล้วเขาก็จะ ยึดครองพื้นที่ ทำให้จุลินทรีย์ตัวตัวที่ร้ายๆนะครับเขาก็จะตายหมดไป เสร็จแล้วเราก็จะได้อาหารที่ดีๆให้ปลาของเรานะครับนี่ จุลินทรีย์ตัวนี้มีหน้าที่คือ ไปย่อยสลายอีกทีนึงให้มัน ให้อาหารของเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นอาหารได้สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ยับยั้งจุลินทรีย์ตัวร้ายอีกตัวหนึ่งพระเอกของงานคือ สังเคราะห์แสงครับสังเคราะห์แสงตัวนี้คือเขาหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะไป กำจัดก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับที่เกิดจากกระบวนการกินอาหารของ สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ย พอกินปุ๊บเขาจะเกิดแก๊สในกระเพาะนะครับก็จะทำให้ท้องอืดมั่งท้องเสียหรือว่าไปรบกวนการเจริญเติบโตนะฮะตัวนี้จะไปกำจัดนะครับทำให้ปลาของเราหรือว่าสัตว์ที่กินอาหารเข้าไปเนี่ย ไม่เป็นโรคพวกเกี่ยวกับ กระบวนการย่อยย่อยอาหารนะครับ นะฮะ แล้ว เวลาเขาขี้ออกมาเนี่ยมันก็จะไม่ไปเป็น ภาระให้กับ ในเรื่องของ ปฏิกิริยาเรือนกระจกที่ส่งผลให้ทำให้โลกเราร้อนอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ เพราะว่าเกษตรบ้านตะกอนบ้านเราเนี่ยเราไม่ส่งเสริมให้ใช้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า กระบวนการผลิตอาหารบ้านเราทำไมถึง ทำไมถึงไม่ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เสร็จแล้วพอเรา คลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็จะ ขยายเซลล์อยู่ในนี้นะครับ เวลาเราไปให้ปลาเราเนี่ยเขากินเข้าไปในกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะทำให้กระบวนการย่อยสลายเนี่ย เป็นไปโดยสมบูรณ์ ทำให้ปลาของเราหรือว่าสัตว์ของเราที่กินอาหารเข้าไปเนี่ยเติบโตได้รวดเร็ว นะฮะที่สำคัญคือลดต้นทุนไปได้เยอะเลย อ่าเสร็จแล้วก็จะปั้นก้อน เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราต้มก่อนนะฮะทำให้เขานิ่มก่อน การปั้นก้อนก็จะออกมาสวยต่างกับต่างกับชุดแรกที่ผมเอาให้ดูนะครับชุดที่ทำจากหญ้าหวานอิสราเอลนั่นคือเราไม่ได้ไม่ได้ต้มก่อน มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบไม่สวยแล้วก็แข็งนะฮะ แล้วก็ทำให้ปลาของเราเนี่ยกินยากนะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรกรถ้ามีเวลาก็ควรจะทำแบบนี้นะครับต้มให้เปื่อยยิ่งเปื่อยยิ่งดี ครับผม หลังจากเราปั้นเป็นก้อนอย่างนี้แล้วนะฮะ ก็เอาไปผึ่งลม นะฮะคือวางไว้ในที่ร่มนะครับอย่าตากแดดนะครับเพราะว่าตากแดดปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจุลินทรีย์เนี่ยมันจะมีผลกับจุลินทรีย์จะเดินช้า นะครับให้เราผึ่งร่มไว้ อย่างเก่งก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็จะแห้งแล้วครับก็ใช้ได้แล้วนะฮะแล้วก็ทำไล่รุ่นไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ทำรุ่นนี้กว่าจะแห้งกว่าจะกินหมดก็รุ่นหลังก็ได้ใช้ต่อเนื่องกันไป ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิก และก็เกษตรกรที่กำลังจะ ผันตัวเองมาทำเกษตรกรนะครับหวังว่าจะพึ่งพาตัวเองได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ